สวัสดีครับพบกับเลือกวีกับผมผมซีโร่วันนี้ผมก็จะมาเล่นต่อนะผม mod อาร์ ดี พี จี Modded Survival นะครับผม มืดอีกแกเซ็งแล้วกันกับการมืดเนี่ยเดี๋ยวผมก็ได้ไปทำการเผา iron แล้วนะครับผมก็ iron ผมจำได้ว่าเหลืออีกชุดนึงนะไปไหนแล้วจำไม่ได้ แต่ผมเผากระจกเสร็จยังโอเคเผากระจกเสร็จแล้วผมก็ทำการ craft ก่อนนะ ซึ่งตัวนี้ก็ใช้ทับ craft ได้เหมือนกันนะ Tinker Table นี่ผมก็ไม่รู้ก็ใช้ craft ได้เหมือนกัน กระจก นอนปึ๊บ แม่ผมหัวเราะ เหลือเกินก็ อาจจะ frame rate ตกนะตอนที่อัปโหลดเนื่องจากผมต้องปรับวิดีโอให้มันน้อยที่สุดเพื่อจะประหยัดในการเวลาอัปโหลดนะไม่งั้นก็จะวันหนึ่งผมเล่นได้ประมาณสี่ชั่วโมงนะฮะสี่ห้าชั่วโมงประมาณนี้ไม่เกินนี้ นะครับ นี่นะมีอะไรเผาอยู่ป่ะไม่มีโอเค เรียบร้อย ตอนที่ผมเอาแคคตัสไปเผาเขามันจะทำ weapon box ได้นะ weapon box เดี๋ยวมาคราฟรวมกัน ส่วนผสมนี้ก็เป็นสิ่งส่วนที่ต้องใช้ในการทำปืนเหมือนกันนะเหมือนจะเป็น clay and sand mixture นะมันจะเอาไปเผาไปทำอะไรได้มันจะเผาแล้วเปลี่ยนอีกแบบหนึ่งคืออะไรก็ไม่แน่ใจนะ กระตุกเหลือเกิน ก็พอเล่นได้ก็ต้องอดทนนะเนื่องจากอยากแคสมากอันนี้โอเคทำกล่องอาวุธได้ละ เดี๋ยวผมดูก่อนนะเลนหมดนะ Weapon box อ่า เนี่ยนี่เจอละ แล้ว ingot นะครับผม ก็อย่างที่รู้นะ What the survival อยากให้ผมเล่น mod อะไรก็คอมเมนต์มาเต็มที่นะครับผม ได้แล้วนะแค่มีอุปกรณ์ครบไอ้พวกนี้ผมก็สามารถสร้าง craft ปืนได้แล้วนะครับผมผมจะ craft sniper ก่อนเลยนะ sniper แบบที่สร้างง่ายสุด แบบนี้ดีหรือเปล่านะ แบบนี้แล้วกันนี่แต่ต้องหา gunpowder เพื่อจะใช้กันไปกระสุนนะ ลำบากอย่างนี้คือ gunpowder อย่างอื่นไม่ลำบากลำบากที่ gunpowder โอเคผมก็ยังไม่สามารถ craft ได้ก็ต้องเลื่อนเวลาไปก่อน เชื่อมเม็ดแตงโมแล้วก็ขอไปทำปลูกปลูกก่อนแล้วกันทำนา ทำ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 นา มีดินดูแถบนี้ไหมเอ่ยโอเคเฮ้ยแคคตัสโตละดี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  ฮะนั่นไงเจอดินละ ตกใจว่า creeper เนี่ยระเบิดบ้านที่ร้องไห้ เดี๋ยวบ้านผมจะทำการเชื่อมต่อกับใต้ดินเหมือนเดิมนะ ไม่เปลี่ยนแปลงครับผม เรียบร้อย เมล็ดแตงโม โอเค เดี๋ยว creeper เหลือเกินมาระเบิดบ้านนี่ สร้างบ้าน obsidian ซะเลยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวรอเดี๋ยวรอเดี๋ยวเรามีส่วนผสมเขาก่อน อืม เดี๋ยวผมจะดูนะว่าจะทำ mod อะไรต่อดี เดี๋ยวขอดู tornado sensor นะ tornado siren tornado sensor โอ้โห gold ingot เงิบ เวกเตอร์ทรีไม่ได้นะก็ต้องระวังทอร์นาโดด้วยค่ะ tornado sensor มาด้วยนะ เกิดวันไหนทอร์นาโดเกิดตรงไหนแล้วไม่รู้ต้องหนีเข้าใต้ดินไม่ทันก็ตายนะครับผม แล้วบ้านก็หายด้วยนะ ผมจะเอาของที่จำเป็นจำเป็นไว้ใต้ดินเนี่ยเพราะว่าทอร์นาโดมันจะเข้าไปถึงหินไม่ค่อยมากได้เท่าไหร่นะก็เข้าอะเข้าแต่เข้าไม่ได้เยอะนะ อืม นี่อะไร อยากรู้ว่าจะทำ string นี่มีวิธีไหม มีไหมเออเทียม string เฮ้ยอะไรอะ วูจินอ๋อนี่ไงที่มันต้องให้ทำเนี่ยวูจินแล้วเอานั่นไม่ทำได้ อุ้ย iron ingot รู้จ้า เออดีนะมีให้ขายแล้วก็นี่ส่วนต้องหาเอาแล้วนี่ รู้นี่ไม่ต้องห่วงแล้ว iron coal diamond plate block of diamond เนี่ยหาจากไหนอะไอ block of diamond panel เนี่ยหา panel นะครับผม block of diamond panel มีตั้งสิบกว่าหน้าเนี่ย เดี๋ยวละ เฮ้ยผมไม่ได้จะปั๊มของ มันทำยังไงเนี่ยเอ้ยโอ้โห เอานี้ก่อน โอเค เดี๋ยวก่อนนะ อืม วูจีนี่ทำได้ดีเหลือเกิน อ่า cotton เอาดีไหมอ่ะ ผมคิดว่ามันเอาใยแมงมุมแปลงเป็นนั่นแปลงเป็นนั่นได้อะแปลงเป็นอะไรนะ มันแปลงเป็นเรียกว่าอะไรอะ แปลงเป็นแปลงแปลงใยแมงมุมแปลงเป็นขนแกะได้เออแล้วทำไมมันแปลงกลับเป็นใยแมงมุมกลับไม่ได้ผมไม่เข้าใจอะผมไม่เข้าใจจริง อืมเขาเสร็จยัง เราก็ได้ทำการลงเหมืองต่อไปนะทำการลงเหมือง ที่ขุดไปเลย Everything about โอเคไป ตรงนี้ก็แล้วกัน เฮ้ยเจอถ่านเย้ ขุดก่อนเลย อันเดียว <laughs> เงือบ เจออันเดียว เฮ้ยเจอทองแหลมแหลมแหลม แล้วก็เจอทรายแก ไม่ทราบว่าทรายคุณเป็นอะไรกับผมหรือเปล่า พูดถึงทรายกันถึงเพื่อนที่โรงเรียนนะผู้หญิงตัวอ้วนนิดนึงอบอวบพูดไม่ใช่ละลองเรื่องนอกเรื่อง โอเคครับ ผมขุดตรงนี้ทรายก็ร่วงโอ้เขียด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  จะขุดต่อยังไงแล้วทำที่ขุดไปแล้วมาเลย ผมต้องพาเข้าไปกินข้าวเลยนะไม่มีข้าวกินแล้วแย่ละ โอเค ร่อนมายังพอมีอยู่ ก็เอากับข้าวเอาไปเผาก่อน แอปเปิ้ลมากินแทนนะฮะ วิกฤตนี้ไม่มีอะไรกินก็ต้องกินนะผม แปลงเป็นตัวอะไรดีเนาะมีตัวอะไรแปลงได้ดีนะ แปลงสควิตโอ้โหเต่าเลยทีนี้ เดี๋ยวให้มันเป็นนั่นก่อนแล้วกันนะ อุเบบูตูแล้วเร็วดีจัง ดินเหนียวเอ้ยลืมตามที่ขุดไอรอนอีกแล้วโอ้โหขี้ลืมจริงๆนั่นน่าโมโหหนัก ผมก็ไม่รู้ว่าอัปโหลดวิดีโอจะมีอะไรผิดพลาดหรือเปล่าเดี๋ยวผมจะไปดูทีหลังโอ้ จะทำที่ขุด iron จะทำ ether iron ไปทำ shovel เครียดเครียดโอ้ย iron ไม่พอ ไงขี้หลงขี้ลืมว่าเงี้ย <laughs> ขี้หลงขี้ลืม ยังไม่แก่ซะหน่อย ได้ละเออได้ที แต่ผมจะขุด gold ore แล้วทำไปทำ tornado sensor ก่อนนะ เพื่อความปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สินนะ แล้วคุณจะลงมาทำไม พูดถึงนะอยากก็อยากเล่นเมกาวอลอยู่เหมือนกันนะเนี่ยโอ้กระตุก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  อีกสองอันโอเคก็ยังดียังไงก็ทำได้อยู่ แล้วผมอยากจะรู้ว่าสามันร่วงมาแล้วยังไง ก็เสียงไม่อาจจะเบาหน่อยแล้วกันต้องขอโทษนะเพราะว่าผมใช้ไมค์โน้ตบุ๊กเนี่ยเดี๋ยวเก็บตังค์ซื้อไมค์นั่นก่อน ซื้อไมค์หูฟังก่อน ไว้ถ้าคน sub เยอะหน่อยแล้วก็ผมก็จะทำการแก้หน่อยแล้วกันนะเปลี่ยนไปแบบไมค์ที่มันใช้ดีๆหน่อยนะ ไมค์แบบพวกกัปตันสปาร์เกิลอย่างเงี้ย แล้วคุณจะลงมาทำไม เอ๊ะไม่ทัน กำ ทันอ่าไม่ได้แอมผมหรอก เฮ้ยหินอ่อนนี่ น้ำมาจ้า พายุเหรอ เฮ้ย กลัวนะเนี่ย เฮ้ย กลัวนะ กลัวนะ ตกใจเหมือนกันนะเนี่ย ขึ้นมาดูก่อนแล้วกัน เสียงคลื่นเหรอ อืม พายุเหรอจ๊ะ โอ้โห ทำตกใจเหมือนกันนะเนี่ย เฮ้ย ทำผมกลัวเหมือนกันนะเนี่ย โอ้โห ตกใจเหลือเกิน กี่นาทีอะ เก้าทีอะ ครับ เก็บแบมบูกันแล้วกัน อืม ผมว่าเสียงคลื่นแหละ อืม อย่าเอามอทอร์นาโดออก โอ้ย ล่วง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  อย่าเอามอทอร์นาโด เอาทอร์นาโดออกก็คือ นะ คนมีปลาฉลามอยู่ใต้ดินเหรือถึงมีเสียงเงี้ย โอเคครับ กี่นาทีแล้วเอ่ย ก็สิบนาทีก็จบคลิปกันนะครับผม สวัสดีครับ แหมทำผมหลอนกับทอร์นาโดจริง